ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีวันเสาร์ที่ 27 มีนาคม 2564 นะคะ สวัสดีแฟนคลับ FC เลขฮานอยทุกท่านนะคะ มาพบกันเหมือนเดิมนะคะกับแนวทางเลขฮานอยนะคะ ผลของหมู่บ้านเนาะจ้า เลขฮานอยผลของหมู่บ้านเนาะจ้ะเข้าที่ชุดกันเนาะจ้ะบ่แม่นชุดเน้น เข้าที่42เนาะจ้ะ42รอบปกติเนาะจ้ะเนาะเลขในตารางเฮาก็มา4 0 2 0 4 2เนาะจ้ะเข้ารอบเดียวรอบปกติเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวก่อนสิไปเบิ่งฮานอยมื้อนี้แอดมินก็มีเลขรัฐบาลไทยมาฝากเนาะจ้ะเนาะซึ่งแอดมินเคยลงให้อยู่เนาะจ้ะเนาะ นี่เนาะจ้าเป็นเลขของคนอุบลหวยไทยเนาะจ้าซึ่งแอดมินได้เคยลงไปแล้วเนาะจ้างวดที่แล้วท่านผู้ชมจำได้บ่ เพิ่นได้แบ่งปันมาเนาะจ้าเนาะงวดที่แล้วแอดมินก็ได้ลงไปเป็นงวดแรกเนาะจ้าเนาะเข้าที่19ข้างล่างเนาะจ้าเนาะ มาเบิ่งของงวดนี้กันต่อเลยเนาะจ้า สำหรับเลขตารางนี้เป็นเลขของคนอุบลหวยไทยเนาะจ้าเนาะเพิ่นได้ส่งมาให้แอดมินทางไลน์เนาะจ้าเนาะแอดมินก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะจ้าเนาะกับคนอุบลหวยไทยเนาะจ้าที่ได้แบ่งปัน มาแล้วก็แอดมินก็เอามาแบ่งปันกับ FC ทางช่องเนาะจ้าเนาะ นี่เนาะจ้าของงวดนี้เนาะจ้าเนาะ 1/4 63เนาะจ้า ก็จะมี8 5 7 6 3 2แล้วก็มีตัวแดงๆน้อยๆเนาะจ้าเนาะ33ถัดมาก็จะเป็น6 3 0 6 9 1 4 4 9แล้วก็58เนาะจ้าเนาะ ตามนี้เนาะจ้าถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่มองบ่เห็นเนาะจ้าก็แคปหน้าจอ เอาไปขยายเบิ่งได้เนาะจ้าเนาะ มาเบิ่งแนวทางฮานอยเฮาต่อเลยเนาะจ้าเนาะ เลขเด่นในตารางนะคะ 2 3 4 7 5 6นะคะ เด่น2และรอง3นะคะจับวินชุดเด่นนะคะ สำหรับท่านใดที่สั่งปลาแห้งแอดมินเนาะจ้า 0926325513 นะคะ ID Line นะคะ NOO1599 นะคะ ทักเข้ามาสั่งจองไว้ได้เนาะจ้าเนาะแอดมินจะส่งของให้สิ้นเดือนเนาะจ้า แล้วก็แอดมินมีน้ำพริกแมงดานำเด้อจ้าเด้อกระปุกละ20 บาทเนาะจ้าเนาะ ถ้าผู้ใดสิสั่งกะทัก ID Line เข้ามาเนาะจ้าเนาะ ต่อไปที่ชุดกันนะคะ ชุดเน้นเนาะจ้า เลี้ยวเห็นแล้วเนาะจ้าเนาะเมื่อวานนี้ FC เพิ่นว่ามื้อนี้คือเขียนตัวน้อยแท้ตัวหนังสือน้อยเนาะจ้า ท่านสวเพิ่นอาจจะเหลียวบ่เห็นเนาะจ้ะเนาะ ชุดเด่นนะคะก็จะมี 23 24 27 25 26 34 37 35 36 แล้วก็ชุดกันก็จะมี 47 45 46 75 76 แล้วก็ 56 นะคะ ชุดเน้นนะคะก็จะมี 23 24 27 34 35 36 นะคะ 45 46 แล้วก็ 56 นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจแอดมินด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ